ที่บำเพ็ญบารมีมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมที่จะบรรลุธรรมนั้น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรทตี้ มีโชว์นะครับ
ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแม้นิดเดียวก็บรรลุธรรม
วันนี้เรามาดูร้านค้า
ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ว่าร้านค้าแต่ละร้านจะขายดีไหมครับวันนี้นะครับ
พระสารีบุตร ฟังธรรมจากท่านพระอาสชิพระอาสชิ แสดงธรรมแค่
วันนี้เราจะมาดู
สองบรรทัดว่าธรรมอะไรเกิดแต่เหตุ
พ่อค้าแม่ค้า ขายของนะครับ
ตถาคตมีปกติจากเหตุเกิดและเหตุดับ
ขายของในงานนะครับ งานวัด
ธรรมเหล่านั้นฟังแค่นี้โยมนะ
ตลาดนัด
พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระโสดาบัน
อันแรกนะครับ
นี่แหละ
บาร์บีคิวอ้วนวังทองหลาง
คำสอนพระพุทธเจ้าบรรลุมาแต่ทำไมไม่บรรลุสักทีโยม
หมูไก่เนื้อ
นี่เราเปรียบเหมือนกับคนที่ ว่ายน้ำเป็นกับคนที่ไม่เคยว่ายน้ำเรียนแต่ทฤษฎี แต่พอไปเจอน้ำจริงๆว่ายน้ำไม่เป็น ฉันใดก็ฉันนั้นโยม คนที่ไม่เคยบำเพ็ญบารมีมาเนี่ยแม้จะทำฟังคำสอนต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะบรรลุ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะบรรลุเราต้องบำเพ็ญบารมีก่อนบารมีสิบประการโยม
ขายไม้เท่าไหร่ครับ
เริ่มตั้งแต่ทานบารมี
ไม้ละสิบบาท
การที่เรา ไม่ได้ แม้แต่กิเลสในการหวงทรัพย์ของเราเรายังไม่อยากจะบริจาคกิเลสยัง
ปลานิลเผานะครับ
ที่ก็คือสังขยะนั่นเอง
ปลาเผาจ้า
นี่ก็คือ
ชุดละร้อยยี่สิบบาท
ดอกบัวประเภทแรกที่ท้าวมหาพรหมบอกว่า คนที่มีสติปัญญามากมีบารมีมากเปรียบเหมือนกับดอกบัวที่
นั่นนะครับกำลังเผาข้างในนะครับ
พอต้องแสงอาทิตย์และบาน คนที่มีสติปัญญามาก พอฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะ ตรัสรู้ธรรมตาม
ปลาเผาตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่ๆค่ะใหญ่ๆค่ะ
ดอกบัวประเภทที่สองคือดอกบัวที่อยู่ริม
ถ่ายแต่ป้าแล้วป๋าแม่ค้าไม่ถ่ายแล้วคะป๋า
รอวันบรรลุ
ต้องถ่ายแม่ค้าด้วยค่ะอ่าถูกต้องค่ะถ่ายแม่ค้าด้วย
ถ่ายแม่ค้าด้วยนะครับ
เปรียบเหมือนกับบุคคลที่
ค่ะแม่ค้าขายปลาค่ะจ้า
บำเพ็ญบารมีมา
ขายดีไหมครับวันนี้ครับ
ขายค่ะ
ขายดีไหม
อ๋อดีค่ะดีค่ะป๋าดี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 
ครับ
ต้อง ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าว่า
ดีค่ะดีค่ะปลาเผาจ้า
ขายกี่ที่ครับ
เอาวันนี้สองที่ค่ะ
ถึงจะบรรลุเปรียบเหมือนกับ
ที่ไหนบ้างครับ
ที่หนึ่งแถวเขตทองหล่อค่ะป๋า
ดอกบัวที่อยู่ ริมน้ำ
อ๋อ
ไกลค่ะไกลค่ะ
แล้วก็ดอกบัวประเภทที่สามก็คือดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำต้องรอ
ครับ
สี่ห้าวันแล้วรอเป็นอาทิตย์ ท้าวมหาพรหมเปรียบเทียบ
ต่อไปไก่ต้มนะครับ
ค่ะไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
บุคคลกับดอกบัวประเภทที่สาม
ไก่ต้มน้ำปลาตัวเท่าไหร่ครับ
คนที่มีสติปัญญาศึกษาพระธรรม
ตัวสองร้อยยี่สิบค่ะ
ตัวสองร้อยยี่สิบ
เป็นกล่องก็มีค่ะห้าสิบหกสิบบาท
ปีแรกก็ไม่เข้าใจปีสองก็ไม่เข้าใจ
กำลังจะขายค่ะ
ต้อง
อ๋อ
กำลังสับใส่กล่องค่ะ
หลายปี
กำลังเตรียมตัวนะครับ
ศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ต้องประพฤติอย่าง
ค่ะ
นะครับต้มข้างในนะครับ
อื่นอีกจึงจะบรรลุ
ต้มตรงนี้เลยค่ะร้อนๆต้มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
คือดอกบัวประเภทที่สาม ส่วน ดอกบัวประเภทที่สี่คือเราท่านทั้งหลายก็คือดอกบัว
อันนี้เป็ดค่ะอันนี้กล่องละร้อย
ปกติขายตลาดที่ไหนครับ
ประเภทสุดท้ายก็คือ
ก็ขาย
ดอกบัวที่อยู่ใน
เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ในโรงเรียนเทพลีลาเนี่ยค่ะ
ติดกับโคลนตม
อ๋อ เสาร์อาทิตย์อยู่ในตลาดนัดเทพลีลานะครับ
มีโอกาสที่จะบานก็ได้
ค่ะ แล้วก็ไป
มีโอกาสที่จะถูกปลาถูกเต่ากินก็ได้
ตลาดนัด แถว
เปรียบเหมือนกับเราท่านทั้งหลาย
แยกคลองตันค่ะ ขายทุกวันตรงนั้น
ที่จะมีโอกาส
ครับ
ตลาดนัดซุปเปอร์วันคลองตันตรงนั้นขายทุกวันค่ะ
จะ ตรัสรู้ก็ได้ หรือจะตกนรกก็ได้
สั่งผ่าน
นี่ก็คือดอกบัวประเภทที่ สี่
Grab LINE MAN ก็ได้นะคะ
ซึ่งดอกบัวสาม เหล่า
Grab ไลน์แมนก็มีบริการนะครับ
เป็นดอกบัวที่ท้าวมหาพรหม
จ้า
ได้ ทูลกับพระพุทธองค์ว่าเนี่ยโยมจากประเทศนี้สามารถที่จะฟังธรรมจากพระพุทธองค์แล้วก็บรรลุธรรมได้พระพุทธเจ้าพอได้ฟัง
สาขาลงปูนนะคะสั่งได้ อันนี้สับ
การอาราธนา ให้แสดงธรรมจาก ท้าวมหาพรหมพระองค์จึงทรงแสดงธรรมแสวงหาพระสาวก ตลอด สี่สิบห้า ปี ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วนะ ตรัสรู้ตอนอายุ สามสิบหก ถ้าสามสิบห้า ปรินิพพานตอนอายุหกสิบสี่สิบห้าปีที่พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ไม่เคยพักเลย ใครที่ปรากฏในข่ายพระญาณ
บัวบวนกุ้งเผาน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ของพระองค์อยู่ไกลนักที่ใดก็ตามพระองค์ก็เดินทางไปโปรด ตลอดพระชนมายุของพระองค์ฉะนั้น ญาติโยมที่มาเวียนประทักษิณ ภายในวัดเทพลีลานะแม้โยมจะสวดมนต์ไม่ได้โยมก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าเออ
มันก็สายเดียวกัน
พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้แล้วแต่ที่พระองค์จะ
แต่ว่ามันสิบ่ลงลึกคือสร้างนี่
นั่งเสวยวิมุตติสุข
พวกสร้างไอ้พวกเรียนสร้างยนต์มันจะลงลึกกว่า
เพียงพระองค์เดียวแต่พระองค์เดินทาง
กุ้งชุดเท่าไหร่ครับ
ตลอด สี่สิบห้า ปีไปโปรด
ชุดละสองร้อยบาทนะครับ
ญาติโยม
ถ้าก็เป็นพวกสุดไฟนั่น
อย่างแว่นแคว้นต่างๆนะสี่สิบห้าปีนะโยมก็สามารถระลึกคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็
พวกอิเล็กทรอนิกส์ ที่เขาไปจัดการให้ ระบบไฟอ่ะ แต่ว่าแค่แนวแต่
รอบที่สองให้โยมระลึกถึงคุณของพระธรรม คุณของพระธรรมก็คือคนที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น จะไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ถ้าคนใดประพฤติตาม คนนั้นก็จะไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว
น้ำเปล่า น้ำแฟนต้า
สาม โยมระลึกถึงคุณ
แฟนต้าน้ำแดง
แต่ว่าผู้น้อย
แฟนต้าน้ำเขียวนะครับ
พระสงฆ์พระสงฆ์แล้วก็สมมติสงฆ์ อริยสงฆ์คือพระสงฆ์ที่ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและสามารถตัดกิเลสได้ ส่วนสมมติสงฆ์ก็คือพระสงฆ์ที่เข้ามาบวชในทางพุทธศาสนาแม้จะไม่บรรลุแต่ก็ได้ศึกษาเล่าเรียน
ไส้กรอกยักษ์
พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าทั้งข้อห้ามและข้อปฏิบัติ
นิรันดร์
มีความรู้ความเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
มีแบบเปรี้ยวนะครับ
ประมาณหนึ่ง สามารถที่จะ
แบบไม่เผ็ด
ดำรงคำสอนพระพุทธเจ้าโยมมาถามก็สามารถตอบ
แบบเผ็ดนะครับ
ญาติโยมได้ว่าพระพุทธเจ้ามีปกติสอนอย่างนี้อย่างนี้นี่คือ
ไม้ละยี่สิบห้าบาทนะครับ
สมมติสงฆ์โยมก็รอบที่สามก็โยมให้โยมระลึกถึงคุณของพระสงฆ์นะโยมทุกท่าน ที่เดินทาง มายังวัดเทพลีลา โยมที่ไม่มีเวลา จะมาสวดมนต์พร้อมคณะสงฆ์คณะสงฆ์จะสวดมนต์สองทุ่มโยมนะ จะเวียนพระทักษิณสองทุ่มส่วนญาติโยมคนไหนที่ มีเวลาน้อยโยมก็ไปเวียนพระทักษิณได้
เกี๊ยวกรอบ
โยมคนไหนอยากจะถวายสังฆทาน
เกลียวกรอบปลาระเบิดนะครับ
โยมก็สามารถที่ จะ บูชาสังฆทานของวัดนะโยมนะแล้วก็นำไปถวายยัง ศาลาแปด
ลูกชิ้นปลานะครับ
ซึ่งมีตัวแทนคณะสงฆ์รับอยู่โยมนะ ทรัพย์สมบัติ ที่โยมได้บริจาคทรัพย์ที่โยมได้สละ
ไก่
หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพรัตนากร
ปลา
ท่านนำทรัพย์ของโยม มาบูรณะมาปฏิสังขรณ์ ให้วัดวาอารามดูน่าดูน่าชมโยมนะ
ไส้กรอก
โยมก็สามารถได้มาพักผ่อนหย่อนใจ
ปลาระเบิด เกี๊ยวห่อ
ภายใน พระอารามแห่งนี้ได้โยมนะ โยมคนไหน
ต้นอ้อยปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ
อยากจะ สะเดาะเคราะห์
สับปะรดปั่น
สืบชะตา
แตงโมปั่น
โยมก็ไปยัง ศาลาหนึ่งได้โยมนะมี
มะพร้าวปั่น สตรอเบอรี่ปั่นก็มีนะครับ
พระอาจารย์มหาบุญธรรมได้นำคณะสงฆ์ได้สวด นพเคราะห์ สะเดาะเคราะห์ให้ญาติโยมได้โยมนะ
สตรอเบอรี่สามสิบ
เพื่อที่โยมนะเออ ชีวิตฉันตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยอยากจะเสริมชะตาชีวิตของตัวเอง
แตงโมสามสิบ เบอร์รี่รวมสี่สิบห้า
โยมก็สามารถที่จะ เข้าไปบูชาขันนพเคราะห์แล้วก็ไป ให้คณะสงฆ์ได้สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้โยมนะ
ปลาหมึกย่าง สี่สิบ ยี่สิบ สิบห้าบาท สิบบาทนะครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้งนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ ตาอ้วนเป็ดย่าง เป็ดสด อร่อยอยากให้ลองนะครับ มีหยก นี่ครับขายเป็นชุดนะครับ กล่องเท่าไหร่ครับ กล่องละห้าสิบบาทนะครับ
เอามันถูก
และตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
มันถูกก็ว่างจากกูหันเลยมันถูก
อันนี้ขึ้นปูเหรอครับ เอากล้องหนึ่งใช่ไหม เป็นส่วนสี่ใช่ไหม เท่าไหร่นะ
ถ้าเป็นตัวเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบนะครับ กางเกง เสื้อ ตัวละหกสิบนะครับ โอ้เสื้อน่ารักนะครับ
น่ารักไหมคะ
แมวเหมียวนะครับ
กางเกงตัวด้วย
โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
เป็นไงไก่เป็นไง